ช่วยลูกพี่ร้องหน่อย
ไผ่
ผมพี่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าทั้งวีทุกวัน
เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหน ก็ ไป
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย คนหนุ่มเหลือน้อย ขอกำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมาย ของชายชาตรี จบ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
นี่จะไปไหนแล้ว
อ่ะ
สักเพลงดิ
ก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ
ร้องเพลงครูเพลงอะไรได้บ้าง
เก็บเศษแก้วครับ
อ่ะเอ้ยร้องได้นี่ <laughs> เก็บเศษแก้ว
ร้องด้วยกันนะลูกพี่
อ่าเวอร์ชันของ
สายันสัญญา
สายันเสรีก็ได้
จะดีสูง ไหวเหรอ
ไม่สูงไม่สูง
ไม่สูงครับ ดวงตาซื่อๆนี่หรือคือคนอกหัก ใครใจดำนา ถึงมาคิดหักอกเธอ บ้านอยู่ใกล้กัน ทุกวันเห็นเธอนั่งเมื่อ แอบมองไปเสมอ เพิ่ รู้ว่าเธอผิดหวัง ดวงตาเศร้าเศร้า เงียบเหงาจนดูปวดเจ็บ น้ำไผ่ตำเล็บคงเจ็บไม่เท่ากระมัง ทุกเรื่องของแห้งยังพอออกแรงช่วยบัง ทุกเรื่องความผิดหวัง พี่ได้แต่นั่งเห็นใจ
ร้องไห้ เถิดถ้ามันอัดอั้นอุรา ปล่อยให้น้ำตาล้างตาสบายสดใส ความเศร้าเหลือเศษด้วยอุบัติเหตุหัวใจ เห็นเธอร้องไห้ อยากทอดใจไปร้องน้ำตา
คอยเอาแก้วแต่ มาลองทำเป็นแก้วใหม่ จะนานเพียงไหนคอยได้ไม่วันเวลา หวานก็จะอม ผมก็จะกลืนไม่ว่า จะเก็บเศษแก้วนี้นา มาเป็นแก้วตา คนจน คอยเอาแก้วแต่ มาลองทำเป็นแก้วใหม่ จะนานเพียงไหนคอยได้ไม่วันเวลา หวานก็จะอม ผมก็จะกลืนไม่ว่า จะเก็บเศษแก้วนี้นา มาเป็นแก้วตา คนจน
เก็บเศษแก้ว
ขอบคุณครับผม
จากกล้อง
ชิโนไทย
ครับ นั่นโอ้โหมีคนชมด้วยนะ
<laughs>
ปิดวงยังครับครู ครูปุ้ม
ยัง
อ้าวผู้หญิงคนสุดท้าย
ผู้หญิงคนสุดท้ายโอเคผู้หญิงคนแรกไปไหน เอาไม่มีเนาะ <laughs> ไม่เพลงเพลงพูดถึงเพลงครับ
ถึงเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกก็จริง แต่เธอเป็นหญิงที่ฉันรักคนสุดท้าย แม้เธอจะเคยผ่านพบทั้งบวกและลบมากมายคู่ชมกี่ชาย ก็ช่าง
ฉันเองไม่ใช่ผ้าขาวสะอาดหน้ามองผ่านความมัวมองเปื้อนของเขาเขา บ่อยครั้ง เคยช้ำจนคิดเลิกราเจ็บนักเจ็บนานเสียจัง ความหวังเพพังสิ้นดี
เหมือนคนใกล้ ตาย เข้าไอซียู ไปหรืออยู่ได้ทุกนาที ได้ เธอรักษา เยียวยาชีวีช่วยให้มีแรงหายใจ
ถึงเธอไม่ใช่คนสวยที่สุดก็จริง แต่เธอเป็นหญิงที่ฉันรักจน คลั่งไคล้ ไม่หวานจนคนห้อมล้อมแต่ก็งามพร้อมนอกใน รักที่น้ำใจ แสนงาม เหมือนคนใกล้ ตาย เข้าไอซียู ไปหรืออยู่ได้ ทุกนาที
ได้ เธอรักษาเยียวยาชีวีช่วยให้มีแรงหายใจ
ถึงเธอไม่ใช่ คนสวยที่สุด ก็จริง แต่เธอเป็นหญิงที่ฉันรักจน คลั่งไคล้
ไม่หวา นจนคนห้อมล้อมแต่ก็งามพร้อมนอกใน รักที่น้ำใจ แสน งาม
ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ โอ้หลายวันนะเราอยู่กันตรงนี้นะครับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับครูก็
ครับ
พักผ่อนสบายแล้ว
อีกเพลงเดียวเพลงที่คุณชนชอบแล้วก็ให้ ดำรงกับลูกร้องวันสุดท้ายทำได้ไหม ครั้งสุดท้ายคนของโลก
คนกล่อมโลก
โอ้คนกล่อมโลก เพลงนี้หวานมาก
ไม่ใช่หวานแต่พี่ดำรงเขาจะไม่หวานเพราะมันสูง
ทำไมอ่ะเอามามาขึ้นมาพี่อ่ะขึ้นมาเด็กสร้างลูกพี่ผมนี่เด็กสร้างคนใหม่ลูกพี่ผมนะครับ
ผมรู้ว่าพี่ พี่ทำได้พี่ทำได้ พี่ทำได้
เชิญครับ
พี่หลบเก่งจริง
มามาตัวนี้แหละ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลมเสียงเพลงไปบนโลกลอน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อนสู่พฤกษ์พงดงดอนกล่อมสิงคอนทั่วขุนเขา
แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า อำไพ เทวะองค์ใด ทุกใจ เงียบเหงา เพลง นี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิมพลี
วาง วางกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกซ้อนสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดีและปลอดภัย
หยุดโลก